สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี วัดสุขุสุคนเนาะ ตอนนี้สะพรกะ อ่ามาแต่งตัวเนาะแล้วแล้วก็จะไปงานแต่ง ตอนนี้คนกำลังเริ่มแล้วเนาะเพิ่นกำลัง จะเริ่มแห่เคยแล้วเนาะ เพราะว่าอยู่ตรงข้ามกับบ้านสะพรนี่เองเนาะเพิ่นจัดงานแต่ง มีแต่จัดงานแต่งคนอื่นพี่น้องแต่บ่มีบ่ได้จัดงานแต่งเจ้าของ แขกเพิ่นมาแต่ทางไกลเนาะ ข้าวฮ้อนอยู่บ่ ตอนนี้เข้าไป ในงานเลยเนาะ <laughs>
ตอนแรกยังมาส่ง
ฮะโดยโดย
แล้วนี่ก็เนาะ
สร้างสร้างเฮ็ดเสาพี่น้องเพิ่นว่าตอนแลงจั่งสิมาส่งเพิ่นน่ะ <laughs> ฮะ สบายดีป้าลุงแหน่ มาไว้มาสะดะสบายดีป้าลุงนี่ สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป่าลุงอย่าไว้เดินหน้า
อันนี้จะเป็นบ่อนให้ซอยดองเนาะ แขกกำลังมาในงาน เต็มเลย <laughs> ตอนนี้กำลังยอแขกยอคนพี่น้อง สะพรสิขึ้นไปเบิ่งเจ้าสาวเนาะ แต่งอยู่ไสน่ะหน้าน่ะ โอ้ย ขึ้นมาทางด้านเทิง เอาเจ้าบ่าวคือหนีบกีบ <laughs>
เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวนะก็เลยสองจอก
เจ้าบ่าวสิมัดผมจอกวะ <laughs> ใส่ต่างพร้อมเด้อ มาตอนตอนบ่ได้แต่งงานคือบ่เฮ็ดแนวนี้บ่ว่าแต่งงานไป <laughs>
เอื้อจ้า
อืมทางด้านนี้ <coughs> กินข้าวพี่น้องโอ้ยสะพรก็มีแต่เห่า <laughs>
บ่แม่ เอื้อจ้า
ชีมินเถอะในมือน่ะ
บ่บ่แม่นคือเหม็นจักหยัง เขาลืมเขาอย่างจะมาก็ลืม
เห็ดน้ำหอมกับสิมีหยังเอาไปชีมินแล้วลงมาอย่าง
เออ
มีแต่น้ำหอมมีแต่ขี้มินให้แล้วทานขี้มินนะลง
บอกจักมันอยู่มัน
เอาถ่ายเราเห็น
เดี๋ยวหันเลยแต่งหน้าให้เจ้าบ่าวโลดห้าสินุ่งสุดให้เจ้าสาวดอก
บ่ได้ได้ดองเลย อยากขึ้นห้องฮอแล้วได้ดอง
ติดกันยา ตัวนั้นบ่ติดนะ
นี่บ่ตาเป้ บ่ได้ได้ดองก็อยากขึ้นห้องฮอแล้วได้นี่
บักห้ำมาแล้ว ยับออกมันสิสูนนี่สองนิ้วหนึ่งนี่
ทางเฮือนหลังนั่นน่ะเป็นฝ่ายเจ้าบ่าวได้ทางนั้นน่ะบ่ได้ได้
เฮ้ยทางเพื่อน ยังบ่แล้วยังบ่แล้ว ดีหมดแล้ว
มีมีมีแล้วมีเบิดแล้ว
มีเบิดแล้ว
มือกูแห้งเย็นเลย
ใช่ลูก
บอกว่าอย่าเห็นอันตรายมันเริ่มนะนะ
เตรียมเตรียมเขาแกงยังกระซัง
มาถามหาลูกอุตส่าห์ว่าปิดบังว่าผู้สาว
เออถ้าอุตส่าห์มาผู้เดียว
สามารถผู้เดียวปิดบังว่าผู้สาวอ้อ
เบิดเลย
ดำมา เอามา
บ่ท่าบ่เนาะทางด่านนี่เนาะ
เอาพี่เด้อพี่เด้อด้านนี้นะ
มาบ่พอ
อืมไปลูกหลานไป
ป้าเท่ป้าเท่เขาบ่จักป้าเท่มาอยู่พี่
อุ้ยสิมัดผู้บอนแล้วก็ท่าเล็บฮักกันแล้วอยากเห็นอะไรอยากได้ยัง
บ่หรอก บ่ได้ว่าอยากได้หยังอยากแต่งให้เฮ็ดอันนี้แล้ว
เออแล้วไผเห็ดบัดนี้ เฮาว่าอันไผเฮาว่าสิไปเอิ้นอันบ้านสีสว่างนะ
มาสวย
โอ้
บ่ได้ง่ายใด เออก็แม่
แป๊บหนึงเด้ออยากได้ไพ่เลยเด้อกำลังสิแล้ว
เออ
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 ประกาศแน่
แป๊บหนึงเคยเห็นยังบ่ทันได้แต่งจังเด้ สุดก็บ่ทันได้ใส่ฮักก็ใส่แต่สลิป
พระพระฟังกะคักเด้อกำลังสีแล้วบ่
กำลังสีแล้ว
โตนี่เลยเฮ้ยถ้าตัวราชวงศ์
<laughs>
จ้างไปงานอีกบ่มี
บ่ ว่าสั้นเลยสิได้เอาลงแล้ว
บ่ บ่ต้องใส่อันโทรโข่งก็ได้เสียงแล้วนะ
อีจอยมันจนหลังคาละหามือนี่แหละแต่ออก
เอาจนจบเลยแขกขา บ่แล้วก็เป็นบ่ลงไป
มาเอาสิพานุ่งสูทให้มันเจ้าแล้วเลยเจ้าแต่งหน้าให้เจ้าบ่าว
เออเออ
เอาอันดำเอาใส่
ไปทำงานเหรอไหม
ฮะ
อีจอยไปทำงานแล้ว
ที่นุ่งสูทให้มัน
อัตตปือ อีมินอยู่คือ
มินหมเป็นไข่นอน เป็นไข่แล้วเฮากับลูกเช่านี่ เจ็บหัวข้อแข้งขาก็เจ็บหัวเจ็บ
ว้าย มันเข่าเฮือนได้มันก็เอาเบิดกูคนแล้วมันจะไป
สูตรเอ้จ่อยนะสิเอ้จ่อยต้องซื้อมาจากบ้านโพน
งามบ่แต่งหน้า
ชี้ยัง
แต่งหน้ากินบ่ได้งาม
ก็เรียกว่าบ่ได้เป็นยังในบ้านเฮา
ลงไปรายงานอีกก่อนเด้อ
เออไปไป
แล้วก็เพิ่นถามปฏิว่า
เออรายงานไว้
ประกาศนี่จังน้อยก็ประกาศอีกเด้อ
เอาประกาศต่อ
จะมาประกาศอีก คือบ่เห็นหน้าใช่บ่
ตอนนี้กำลังเร่งกำลังด่วนพี่น้อง
ตอนนี้กำลังใส่สุดเจ้าบ่าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกำลังหล่อกำลังงาม
อันทางน่ะก็เร่งอยู่แล้วละบ่แล้วละบ่อยู่ เพอฮอดโมงพุ่นแหละเนาะฮอดโมงฮอดเลิกฮอดยามเลย
ตาโชว์ไม่เท้าหนึ่งหรือบ่สักเอาก็เรียกว่าไผ่ มันแหนนบ่เบิ่งนะเขาป่ายประแพนะ
เออแม่นี่นะแม่
กำลังกำลังจะซ้าเหรอ
นี่คือเจ้าสาวเนาะพี่น้อง
กำลังกำลังสีแล้ว
สุดเจ้าบ่าวก็เจ้าสาวเนี่ยนะคนละทีมเลย คักขนาด สีส้มนี่บ่อนาโพดบ่ละอันตาม น่ะนี่ บ่
เกินมาเกินมาเกินมาใช่ไหม
มันสีอันนี้โพดเอาอะ
ไพ่ก็คือกันอยากถ่าย
สาวพรทิพย์ข่อยว่าเจ้าไปไสข่อยบ่เห็นเจ้า
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี แม่ไอ้หลังเบิดสุขุสุคนเนาะ
สิฉวบข้ามข้ามคือฉวบ
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลูก
เอามาบังกล้องข่อย
มันนี่มางานแต่งเนาะร้านสาว
ร้านสาวอย่างมาบังกล้องพี่น้องขอโทษขออภัยเนาะ
ต้องมาถ่ายในนี้คนละผ่าเคลื่อนเนาะกับ ผ่าข้างลืมสาวพรทิพย์
แม่นคนละภาค คนละภาคทางพี่น้อง
บ่พ่อนี่นะเห็นว่ากระดำโพด สีส้มนี่เฮามันมัน
ตอนนี้กำลังสารมุนวุ่นวายพี่น้องฟ้าวแห้ง
ไหน ว่า
อุ้ยแพ้ยังบ่ทันได้อนาซัมเดอร์
มัน ตัวยังพายยังใส่สอยก่อน
<laughs>
น้ำซ่า สีส้มนี่ เรียนอยู่มากเลย
การนั่นเดินสิเดินนะผู้เดียว
ใส่ซองสักเอา เอาพอแล้วบ่ต้องเอาแดงหรอกเอาช้ำนั่นแหละ
มันแดง มันเจียวเจียวเจียว
เจียวให้เราลูกเองเรา
ได้เรื่องนะสั่งนี่นะ สั่งจำเป็น
สั่งจำเป็นได้อันนี้นะได้
ยอกแยกเฮ้ย
ลงบัดนี้ ทารุ่นทาส้มพี่น้องตอนแห่เนาะ ตอนนี้ก็ยังกำลังย่อเขาย่อน้ำเนาะพี่น้องแขกคนกำลังมาเนาะ ใกล้จะแห่เคยแล้วพี่น้อง เจ้าสาวกะ แม่ลังย่อเขา
เก็บถ้วยพี่น้อง
เก็บถ้วย ลงมาเบิ่งทางด้านเจ้าสาวพี่น้อง พาควัน สวยงามเลยดีพี่น้อง
ใช่เขาบอก
เอาคือบ่มีวะเอาเสื้อ
เอาเสือกไปหลัดก่อน
เอาเสื้อมาไว้ ไปใส่ประตูเงินประตูทองไม่ใส่เซเอลนะ
เอาเลยพอได้คันชูนะ
มายืมพอเพชรเจ้านี่มามามาลัดเอากัน คือสิเมื่อไว้เด้ เอามา ปลดออกปลดออก ปลดออกปลดออก นี่ พี่น้อง สังเกตใส่อันสายเงินสายทองเนาะประตูเงินประตูทอง
เอาแนวกระกอบโทรศัพท์เป็นห้องว่าใส่
มาเป้มาเป้
โอ้ย
มาของผัก
ไปมาดิลูก
ยังนี่บ่
เจ้าสาวของคอย
นี่ก็เสียคือกันแม่นบ่
ใจเลย
เอาเฮ็ดสิส่งมาแหละ
คันบ่เสียแล้ว คันบ่เสียแล้วบ่ได้
ยังอีกข้างหนึ่งวะ
โอ้
เบิ่งมึงดู
แล้วมันก็ สาวพัน
สาวพัน
อืม
อาบ้าที่โทษไหน
โอ้ถือว่าโอเคอยู่สาวพัน
เออเนาะ
ถ่ายอยุดอัน
ใคร
สวัสดีพี่น้อง
เจ้าสื่อหยังนะ
ชื่อบัวพา
สาวบัวพาพี่น้อง คือสิเห็นอยู่เนาะอยู่สองอัน สาวโบเนาะแม่นบ่ โอ้ย อันก็ให้นะแม่บาดนี้
สายรูดบ่มันนักนะ
ใส่โมเมนโพสเห็ดประตูเงินประตูทองเมื่อกี้นี่
สบายดีพี่น้องสบายดีสาวพร
สาวโบพี่น้อง
มาสวยงาน
เพิ่นมาสวยงานพี่น้อง เพราะว่า บ้านหนึ่งเมืองเดียวกันเนาะไอ้น้องไอ้น้องเดียวกัน
ประตูทองเอาสายถงเลย
ก้อยนางบ่น่ะเอ้ย
ยำนาง
ยำหนังอ๋อ
ตายแท้บ่ทันได้จับได้ดากไปช่าง
แม่นหยังเป็นหยังบาดนี้
เขา
จุ้งช่างเคยก็ได้
จุงน้อยหนึ่งเบิ่งเบิ่ง ประมาณหาพัน
เขาไปเบิ่ง เขาไปเบิ่งเจ้าสาวต่อพี่น้อง ฮะ หมอสื่อก็มีอันพอห้างพอหมายอยู่บ่เนาะ
น้ำเอาน้ำมาให้ น้ำมาให้ เออน้ำกิน
น้ำกินน้ำกินเอามาให้
ป้าอันนั้น แถวนี้ก็มีผู้สาวขอมาป้อนไข่
โอ้ยโสดเบิด โสดเบิด อ่ะยิ้ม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 ลูกพากันยิ้มไง
ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวกอดคอหอมแก้ม
บ่น้ำ
เอาไปนะแม่หมอสื่อไปป้อนข้าวเออไปป้อนข้าว
ทุกน้อยก็ได้ น้ำเป็นใช้อะไรก็ได้ไข่ไก่นะบ่ เซฟ เออมาป้อนไข่
อันนั้นแหละไข่ไก่
พระเจ้าจัดให้ครบเบิดเลยได้นะฮะ
นี่เด้นี่
อยากได้ตอนป้อนไข่หนนะเดี๋ยวนี้
จะหน่อยแค่นไข่นะ
จ้าจ้าของเจ๊กอบกู้โน่นกุ้ง
เออ
คันมีพอห้างพอหมายแล้วบ่พาเมื่อได้ฮื้อจากนี่ไปพังนะต่อได้นี่
เอาสีเพชรเด้อบ่าวงเสียวเขานะ
<laughs>
ฮะ
จับสีจุ๊ๆนะเสียวเขานะ
มา
เอา
แน่ได้ใช้
ใช้มา
นี่นี่
อย่าสื่อเลยเด้อหมอสื่อนะ
คักเนาะฮีทแท้เลยเนาะบ่เฮ็ดจักเทื่อว่าคักเนาะ แถวนี้เด้ว่า คันบ่มีก็หาให้แน่
ครอบครอบเมียอยู่เฮือนแล้วบ่
ขวาหาหาใจเจ้า
บ่แม่นว่าซื้อไปใส่ตาแล้วก็ซื้อเลยได้หมอสื่อกันเนาะ <laughs> ปาโต
เรียกว่า
ป้อนไข่
ใช้มือเขาเขาป้อนเองนะแต่เรียกว่าใช้มือให้เขาป้อนเองไม่เขาจะใช้รูปนะ เออปกติจะตัดไข่อะไรให้มือให้มือเขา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 ป้อนเองเนาะ มันเป็นงานมันนะ
แค้นไข่เลยเนาะ
เดี๋ยวค่อย
เจ้าบ่าวก็จะสาว
ไปจิจัง
น่ะพี่ปุ้ยเผ็ดในท่าน่ะคือแม่ใหม่
หมอสื่อกันนาได้มันหัวตี
ผู้เซลฟี่กับเซลฟี่พี่น้องเอ้ย
จักหน่อย
ไม่ใหญ่จอย
อันนี้ย่าเพิ่นเนาะ อันนี้แม่ย่าเพิ่น แม่เจ้าบ่าว
เจ้าป้อนเมียเมียป้อนผัวเออแล้วเจ้าไข่หัวมันเออนี่
บ่เห็นละ มันอยู่ในแม่ใหม่แม่ใหม่
กินน้ำเด้อแค่ไหน
เออแม่แม่ กินข้าวไปเยอะ น้ำเลยเนี่ย
เบิกลงเลย
นะไปยะไปลงไปมานี่
ว่าเจ้าบ่าวกับสาวเพชรบ่บัดนี้นะจ๊ะ ตาเด้
เอาให้เจ้าบ่าวนะเพชรเพชรโลด
เอา
ให้เจ้าสาวบ่าว
ไว้หอมแก้มกันแน่ถ่ายเอานี่โอ้ยเจ้าบ่าวหอมเจ้าสาวแล้วเจ้าสาวจะหอมเจ้าบ่าวไว้ เร็ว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 
เอาแก้มแม่แม่
โอ้ยไป เอาไหม
หนึ่งสอง
เอาตอนเจ้าสาววันนี้เจ้าสาว
เออ
เอาเจ้าสาว
สู้กันอยู่ โอ้ยงามเด้อ
โอ้ย
กูได้อยู่บ่ มาเลยจิ๊ด
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหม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 
แกล้งเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวแล้ววันนี้
เบิ่งอันไหนเฮ้ยสีฟ้า
เด็กเมืองยัง
บัวเดียวเมียเดียวเด้อ
มาบัดนี้กูไปกอดแทน
ผัวเดียวเมียเดียวเด้อหักแพงกันเด้อ ได้ลูกท้ายปีหัวปี
เฮ้ย ลงไป
โอ้ยว่าซั่น <laughs> แม่ว่าโอ้ยว่าซั่น
แม่เขาเอายังมาดัง
เอามาใส่อันนี้แหละ
ยอดกล้วยยอดอ้อยห่อข้าวต้มข้าวตอก เอาพี่น้องมาฮอดนี่กะสะพอนกะ เวลากะสมมาพักควรแหละเนาะ
ลงมาถ่ายรูปนะ
ส่งเคยเขาฮอแล้วก็ส่งเจ้าสาวเขาเฮือนฮอแล้วก็ จบตำนี้พี่น้อง มาฮอดนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพรในเด้อพี่น้องเด้อลงไปข้างล่างกะเพิ่นกะสิ จัดข้าวปุ้นกินกันอีกแล้วเนาะ ซาโบก็ลงก่อนแล้วพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคน